สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 17:10 น. 22 กรกฎาคม 2567 ครับ นำเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาเล่าให้ฟังครับ สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้จ่ายอะไรได้บ้างในเดือนสิงหาคม 2567 นะครับ แล้วก็จะได้รับเงินสดอะไร ส่วนเงินเบี้ยยังชีพกลุ่มเปราะบางกลุ่มต่างๆรับเงินวันไหนในเดือนสิงหาคมชมและฟังรายละเอียดครับ สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเงินเข้า วันที่ 1 สิงหาคม 2567 วงเงินซื้อสินค้า300 บาทครับ เงินช่วยค่าเดินทาง750อันนี้ใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2567 จนถึง 31 สิงหาคม 2567 นะครับ อีกวงเงินครับก็คือวงเงินค่าก๊าซหุงต้ม80 บาทต่อ 3 เดือนอันนี้เขาใช้ในเดือนกรกฎาคมสิงหากันยา 3 เดือนเงินเข้าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปครับใช้ได้ใครยังไม่ใช้ในเดือนกรกฎาคมในเดือนสิงหาคมก็จะใช้ได้นะครับ ใครใช้หมดไปในช่วงเดือนกรกฎาคม 2567 เดือนสิงหาคมก็จะหมดนะครับไม่ได้มี80 บาทต่อ 3 เดือนนะครับวงเงินที่โชว์ในหน้าจอขณะนี้เป็นวงเงินที่ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้และไม่ทบยอดไปเดือนต่อไปนะครับใช้หมดภายในเดือนนะครับ ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดครับ 20 สิงหาคม 2567 เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ200 บาทอันนี้ได้รับเป็นเงิน สามารถเบิกเป็นเงินออกมาใช้จ่ายได้เงินเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13 หลักนะครับ ส่วนใครไม่มีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13 หลักเงินโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่ใช้รับเบี้ยความพิการทุกเดือนนั่นแหละครับอันนี้200 บาทนี้ได้เฉพาะผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐครับ วันที่ 9 สิงหาคม 2567 เป็นวันจ่ายเงินเบี้ยยังชีพกลุ่มเปราะบางกลุ่มต่างๆครับประกอบไปด้วยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังรับอัตราเดิมนะครับ600 บาท700 บาท800 บาท 1,000 บาทตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุนะครับเบี้ยคนพิการครับ2อัตราครับผู้พิการอายุ18 ปีขึ้นไปรับ800 บาทครับผู้พิการอายุต่ำกว่า18 ปีรับ 1,000 บาทครับ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดครับ600 บาทครับ เบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์500 บาทครับ เงินทุกอย่างที่กล่าวมานี้ครับจะได้รับการโอนเข้าบัญชีธนาคาร 9 สิงหาคม 2567 สำหรับเบี้ยยังชีพและกลุ่มเปราะบางต่างๆเดือนสิงหาคม 2567 ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ